กราบสวัสดีและสบายดีเด้อเนาะทุกคนมื้อนี้อ่าก็มาพบกับบ่าวคำไซผู้ทองคือเก่าเนาะในเวลาอ่าเกือบเที่ยงหรือว่าเที่ยงแล้วนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าก็เพราะว่าเข้ามาแต่ขายของเนาะอ่าจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ สิมากินข้าวเนาะ มาทุกคนกินข้าวพร้อมกันกับบ่าวคำมื้อนี้ก็เนาะหลายๆอย่างมากมื้อนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ อ่า เป็นตำ อ่าตำตำซั่วเนาะ ตำซั่วทั้งเบิดอ่ากะรวม เก้าสิบห้าบาทเนาะพี่น้องทั้งเบิดคือมือมือนี่เนาะ มือมือสิอ่าเก้าสิบห้าบาทเนาะ แต่ถ้ากินเบิดรอบนี้ก็รอบแรกก็ ถ้าหิวอีกก็ ไปซื้ออีกพี่น้องเลย นี่พี่น้องมามา อ่า อืมดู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  หงายตรงนี้พอแห้งเนาะพี่น้องเนาะ ว้าวพี่น้อง นี่ มาเงาะตรงนี้พี่น้องเลย แล้วก็ นี่พี่น้องนี่เนาะ ผัก ถั่วพูพี่น้องเลย นี่ถั่วพูคือเฮาอ่าล่างเรียบร้อยแล้วเนาะ ถั่วพูกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบก็มี นี่คือผักแก้มเนาะนี่เฮาก็ล่างเรียบร้อยพี่น้อง ผักกินกับหรือผักแก้ม วางไป นี่ยังเลย โอ้ข้าวเหนียวพี่น้องนี่ ข้าวเหนียวนี่คือถุงละห้าบาทเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อ่าบ่คำ อยู่บ้าน อ่า เฮ็ดไร่เฮ็ดนาดำนาปลูกข้าวข้าวเหนียวคือกันเนาะแต่ว่า มาซื้อข้าวกินพี่น้องเลย <laughs> อยู่นาเฮ็ดกินเองเนาะไปสีเองนึ่งเองหุงเองเนาะพี่น้องเนาะอ่าอยู่บ้านเฮานั่นคืออยู่บ้านนอกเฮาอ่าข้าวอยู่เรา อันนี้คือ เพิ่นหุงให้เพิ่นนึ่งให้เพิ่นใส่ถุงให้เรียบร้อยเนาะห้าบาท นี่พี่น้องมา อืมโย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  อ่านี่ก็ ไข่เนาะพี่น้อง นี่ไข่ เป็นไข่ เนาะยังบ่เบิดเนาะข้าวเหนียวห่อห้าบาทซื้อมายี่สิบบาทพี่น้อง อันนี้เป็นผักบุ้งนาเนาะ นี่ บุ้งนา แซ่บๆน้ำกันมานี่พี่น้องมามามา นี่โชว์เลยนี่โชว์เลย นี่พี่น้องไก่ อ่ากิน อ่าทั้งทั้งไข่ทั้งทั้งไก่เนาะมื้อนี้ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือ อ่าลูกค้าเอาให้เนาะนี่ ลูกค้าเอาให้เป็น นี่ว่า เป็นผัดปลาดุกว่าพี่น้องเนาะ เป็นผัดปลาดุก แล้วก็ข้าวสวยเนาะ ข้าวสวยห่อหนึ่ง อันนี้คือ ลูกค้าอ่าอาม่าเพิ่นเอาให้เนาะเพิ่นเอามาให้เพิ่นเฮ็ด เอาก็ไว้กินตอนรอบแรงเนาะพี่น้องเนาะถ้ากินอ่าอันนี้บ่เบิดเนาะ อืม กินรอบแรงพี่น้อง อันนี้ก็ เป็นทอดมันเลยพี่น้องทอดมัน หลายคนคือซิวเนาะ วางสนิทเลยแหละ มันมันเต็มมานะพี่น้อง นี่เขา ซ่อนซ่อนจะใช้พี่น้องซ่อน โอ้ย ที่ซ่อนที่ซ่อนเห็นอย่างน้อยนี่โอ้ย ซ่อนให้ใครหา มามาโอ้ยพี่น้อง ลงมือกันเลยเนาะ กินผู้เดียวคือเก่าพี่น้องเลยมื้อนี้ อ่าเนาะบ้านคนโสดเอาชื่อเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ อ่ามีอย่างหนึ่งพี่น้อง บอกคำสงสัยว่าคืออย่างเนาะ อ่า เอฟ ซี หรือว่าลุงป้าเอาอาเนาะซอยบอกว่าคำเนี่ยพี่น้อง เป็นภาษาจีนนะพี่น้อง เป็นภาษาจีนเนาะ อ่า ลูกค้า ลูกค้าเอาให้มาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่า อ่า ไปทำกินได้เนาะเครื่องปรุงมีอยู่ครัวกะไปทำกินได้เนาะอันนี้พี่น้อง นี่มันใกล้เนาะ นี่ นี่พี่น้อง มีซั่วเนาะ อ่ามีซั่วอายุยืนว่าซั่นนี่พี่น้อง นี่ มีซั่วอายุยืนเนาะ อ่าเป็นภาษาจีนเนาะ อ่าภาษาไทยก็มีด้านบนนี่เนาะ โอ้ฝั่งนี้ฝั่งนี้มีพี่น้องนี่ อ่าฝั่งนี้เป็นภาษาไทยไปเลยเนาะเป็นภาษาไทยไปเลยนี่พี่น้อง ก็ มีซั่วเรือง อืมมีซั่วเรืองเนาะพี่น้องเนาะ เส้นหมี่เกี๊ยว เฮ้ยมันเกี่ยวเตี๋ยวตัวนี้ เส้นหมี่เตี๋ยวหรือหมี่ซั่ว อ่าของชาวจีนมีประวัติยาวนานเป็นอาหารมงคลอืมนิยมใช้ไหว้ศาลเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทศกาลตรุษจีนศาสตร์จีนกินเจแต่งงานขึ้นบ้านใหม่เนาะพี่น้องอ่า อันนี้เป็นภาษาอังกฤษเนาะเราก็ภาษาอังกฤษเราเราก็สิขามไป <laughs> เขาอ่านบ่ได้เนาะ อ่า งานขึ้นบ้านใหม่เนาะหรืองานอ่าพิธีมงคลต่างๆวันเกิดเนาะอ่าสื่อความหมายถึงอายุยืนยาวพี่น้องเพิ่นว่านี่เนาะเพิ่นเขียนไว้ในนี้เนาะอ่ามั่งมีสีสุขเพิ่นว่าอืม อืมเนาะอ่านี่ก็ข้อมูล อ่าข้อมูลเพิ่นเนาะ โภชนาการ หนึ่งหน่วยบริโภคห้าสิบกรัมอันนี้ก็คือ ส่วนที่เพิ่นผสมนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นเอาให้มากินเนาะ นี่บริษัทอ่าเซ็งเฮง ตูดเดอร์จำกัดเนาะอากะ ห้าห้าจุดห้าหมู่ที่หกเนาะ อุดมลำลูกกาโอ้จังหวัดปทุมธานีนั่นเองเนาะที่เอามา อากะที่อ่านให้ที่อ่านให้ฟังนี่คือว่า มันเป็นเส้นมงคลเพิ่นว่าพี่น้องกินแล้วดีเนาะมั่งมีสีสุขบ่คำกะ สิมั่งมีสีสุขร่ำรวยนำเพิ่นบาดนี้แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าลูกค้าเอาให้มาเนาะ <laughs> เพิ่นเอาให้มากินพี่น้องเอ้ย เป็นมีเส้นมีมงคลเพิ่นว่าโอ้เนาะบ่คำกะ สิลองลวกและสิลองเฮ็ดกินนำเบิ่งเนาะอ่ะมาเว้าหลายพี่น้อง มากินข้าวกันก่อน บาดนี้ มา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  ก่อนสิกินข้าวมันก็ต้อง ลองน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย กินเบิดบ่พี่น้องเอ้ยนี่ผู้เดียวเนาะ กินเบิดเฮาก็เอาไว้กินแมลง มาแกะก่อนเนาะพี่น้อง อ่าคลิปอ่าที่ว่าข้ามปล่อยไปเนาะกับไข่คือกันพี่น้อง <laughs> แต่เป็นไข่ลูกเนาะหรือว่าบ่ฮู้ว่าทางนี้เอิ้นไข่หยังไข่ควางบ่คือไข่หยังเนาะ นี่เฮาก็ เฮาก็แกะก่อนพี่น้องนี่เป็นไข่ทรงเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ทรงเครื่อง มาเด้อทุกคนเด้อกินน้ำกันมื้อนี้ ข้าว อืมเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ กินจริงทำจริงพี่น้องบ่มีการตัดต่อ นี่ ป้าเถอะพี่น้อง อืม กินผู้เดียวเป็นยังพี่น้อง ฮะอืมครับ ใส่ช้อน ย่านคืออย่างบ่ครับเนี่ยมันหลุดจากช้อนตกลงไปมันเข่าตาพี่น้อง อืม เป็นปีกไก่พี่น้อง ผักบุ้ง มาข้ามหมูกินหยอดเด้ออืม หยอดมันมาข้ามหมูกิน มาข้ามจะกินเครื่อง เครื่องกลางลำเนาะ อืม หลายคนนั่นสิแปลกว่าเอ้า บ่ข้ามคือบุกินหยอด นะ บ่ข้ามก็กินเครื่องกลางเนาะคือจังซี่พี่น้อง เอ่อ ถ้าเป็นผักแบบว่า หรือว่าอยู่ในวัชพืชที่ว่าฉีดยาเนาะหรือว่าใส่ยาเนี่ย ตัวยอดนี่คือตัวดูดเลยเด้พี่น้อง เนาะ ตัวยอดนี่คือตัวตัวดูด ดูดยาหรือว่าสิ่งที่เฮาฉีดลงไป มันขึ้นมาหยอดบ่เลย เนาะตามที่ บ่คำถูกมานะ ซีแมนบ่แมนกะใน เอฟ ซี เนาะ บอกบ่คำไปเด้อเนาะเผื่อบ่คำมีข้อมูลอีกบ่คำก็สิกินแต่ตรงกลาง เนาะมันดูดขึ้นไปหยอดบ่แล้วนะคือสิประมาณนี้ <laughs> ใส่มือนะพี่น้องเนาะ อืมเดี๋ยวมามามา เทียบ อืม กระปูพี่น้อง อืมกระปูห่านเพิ่นบ่เข้มพี่น้องนัว ปกตินี่กระปูมันสิเข้มเนาะ อืม <coughs> เข้ามาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนี่กระเป๋าก็ยัง บ่ได้ว่างเลย <laughs> หิวข้าวแห้งพี่น้องเอ้ย มามา อืม คำบักเบ่งเลยหน่อย ทอดมัน ทอดมันปลากายพี่น้อง อืม แซ่บไปดีพี่น้อง มามา อืม เออ กินไปกินมาเนาะพี่น้อง ทุกคนเคยเป็นบ่ กินไปกินมาคิด คิดตอนกินกับพ่อกับแม่อยู่บ้านเนาะ ไปหาหน่อไม้ อ่าไปหามาต้มจำแจ่วกินกับเพิ่นเนาะพี่น้อง อยู่บ้านนอกเฮาเนาะ บ่ค่อยมีแนวกินพี่น้องเลย คิดมาแล้วก็คิดฮอดเนาะคิดฮอดเพิ่นพี่น้อง อ่าสิพยายามเก็บเงินฝากมาให้เพิ่นซื้อกินเนาะพี่น้องเนาะพ่อแม่ที่อยู่บ้าน บางเทื่อกินโอ้กินแซ่บกินนัวพี่น้องแต่ก็คิดเนาะ คิดฮอดพี่น้องเลย คิดฮอดเพิ่น เฮานี่คือว่าได้อยู่กิน สนุกสบายเนาะ มีเงินก็ซื้อกินพี่น้อง นี่ อยากกิน น่องไก่ก็ได้กินพี่น้อง อยู่บ้านก็ได้กินคือกันเนาะแต่มันก็ มันบ่คือกันพี่น้องบ่คือบ่คืออยู่พี่มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ อืม เอ้าบ่ว่าเรื่องนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อืม เอาเสียบ อืม พูดอ้อนหน่อย กระเจี๊ยบเนี่ย ถ้าไปลวกเนาะพี่น้อง มันจะเป็นแบบเป็นยางเนาะเป็นยางยืดๆเป็นลื่นๆ แต่ถ้าไปอยากให้ลื่นคือ ต้มน้ำ ให้เดือดๆแล้วก็ถิ่มลงไปลวกปุ๊บขึ้นมาเลย มันสีบอดมันสีบอดเป็นลื่นนะนะพี่น้อง กินสดก็ได้กินซุปก็ได้อันนี้เนาะ นี่กระเจี๊ยบ อ่ามีวิตามินเยอะพี่น้อง หมอข้ามก็มักกินเด้อหมอข้ามมักกินมักแข้งเนาะ มักแข้งถั่วพู อ่าแล้วก็กระเจี๊ยบอันนี้คือพวกผักเนาะพวกพวกพืชพืช นี่คือว่าคำมักมักแข้งนี่คือมะเขือพวงเนาะพี่น้องเนาะ อ่านี่ก็ ตำสั่ว อายุกรุงเทพอ่าจังหวัด กรุงเทพนี่อ่ากรุงเทพมหานครนี่เนาะ อาหารหลักนี่คือส้มตำไก่ย่างพี่น้อง อ่าชาวภาคอีสานเฮาเนาะลงมาทำงานอยู่พี่คือส้มตำไก่ย่าง คือแซ่บที่สุด อาหารอันดับหนึ่งเลยพี่น้อง นี่เนาะ อยู่บ้าน ตำฮงมาฮงได้ แต่บ่แซ่บ กินกับบ่แซ่บคือกินอยู่พี่ คือบรรยากาศ สถานที่มันต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านเฮา มันก็หลาย มันบ่อึดเนาะพี่น้องเนาะอยู่พี่บางเทื่อห้านส้มตำบ่อยากมีเด้ รถเข็นเข็นมาขายก็ เลิกงานบ่ทันก็ อืมบ่ได้กินเนาะพี่น้องนี่มามา อืม โอ้โห ทอดมันปลากาย อ่ะ ก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้อง หรือว่า จังใดก็ ไว้กินแมลงต่อเนาะ พอคำอิ่มแล้วพี่น้องกินผู้เดียวมันก็สิประมาณนี้แหละเนาะ อ่ะหมอคำก็ ขอขอบคุญขอบคุณเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าที่ชื่นชอบในตัวหมอคำที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะกดแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ อ่ากด Subscribe ให้หมอคำก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็มีอย่างเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่กลับมาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยอาบน้ำล้างมือล้างเท้าก็สิได้นอนบัดนี้พี่น้องเอ้ย กะ คือได้ขอตัวอำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องตรงนี้เลยเนาะ อ่ะหมอคำกะ ขอบคุณขอบคุณเด้อเนาะที่เข้ามารับชมก็ฝากไว้เด้อพี่น้อง อ่าทุกคนเนาะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หมอคำเนี่ยพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอคำเฮ็ดคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้หมอคำก็คือสิได้กล่าวคำว่า สบายดีเนาะพี่น้องบ๊ายบาย มานี่มาแซ่บพี่น้องอืมหมอคำ